หลักไวยากรณ์ที่ควรรู้ข้อที่ 80 passive voice หรือโครงสร้างประธานบวก verb to be บวก verb ช่อง 3 ส่วน causative คือโครงสร้าง someone บวก verb to have บวก something แล้วก็ done คำว่า done ในที่นี้ก็คือคำกริยาช่อง 3 ทุกคำนะครับ เช่นถ้าประโยค passive voice พูดว่า Sue's bedroom was tidy by Mary แปลตามหลักไวยากรณ์แปลว่า ห้องนอนของซูถูกจัดให้เรียบร้อยโดยแมรี่ หรือถ้าแปลเป็นไทยเข้าใจง่ายก็คือแมรี่ได้จัดห้องนอนของซูเรียบร้อยแล้ว แปลเหมือนกันนะครับ แต่เขียนประโยคต่างกัน นั่นก็คือแบบนี้เขียนเป็น passive voice แต่ถ้าเขียนเป็น causative นะครับ ก็จะแทนค่าข้างบน นั่นก็คือ someone ก็คือ Sue verb to have ก็คือ had แล้วก็ something ก็คือ her bedroom ส่วน done นะครับก็คือคำว่า tidy ก็เป็น Sue had her bedroom tidy by Mary ถ้าแปลตามศัพท์นะครับ แปลว่าซูได้ให้ห้องของหล่อนนั้นถูกจัดให้เรียบร้อยโดยแมรี่ แต่แปลเข้าใจแปลเหมือนกันนะครับ ก็คือแมรี่จัดห้องนอนของซูให้เรียบร้อยแล้ว
วันนี้มาไลฟ์สดสอนภาษาอังกฤษกันเช่นเคยนะครับนะหลังจากที่ พักยกนะครับนะไม่ได้ไลฟ์สดมาเป็นเวลาสักประมาณ1 เดือนเห็นจะได้นะครับ และช่วงนี้เด็กนักเรียนก็ปิดเทอมด้วยนะครับนะก็ไม่ค่อยมี ลูกๆนักเรียนเข้ามา ดูกันเท่าไหร่นะครับนะแต่ก็ไม่เป็นไรครับ ครูนันก็จะทำหน้าที่ของตัวเองก็คือนำเสนอ present นะครับนะการสอน อย่างนี้ เรื่อยๆนะครับนะถึงแม้ว่า นักเรียนจะเข้ามาดูหรือไม่เข้ามาดูก็ไม่เป็นไรนะครับนะ เพราะเป็นหน้าที่ของคุณครูอยู่แล้วที่จะต้องทำนำเสนอให้กับลูกๆนักเรียนนะครับ โอเคครับวันนี้มาเข้าในเนื้อเรื่องหน้าที่ 80 กันนะครับ กับหนังสือ Enterprise ม.5 นะครับ เข้าในเนื้อเรื่องเลยครับผม นั่นก็คือ หัวข้อ Four Ways to Show Your Appreciation by Phyllis Brown แปลเป็นไทยก็แปลว่า 4 วิธีนะครับในการที่จะแสดงความขอบคุณของนักเรียน ต่อ บุคคลอื่นนะครับ โดยเขียนโดย Phyllis Brown สไตล์การสอนของครูอภินันท์นะครับนะถ้านักเรียนชั้นประถมหรือมัธยมต้นนั้นจะแปลให้ทุกคำศัพท์ แล้วก็จับมาเขียนให้ทุกประโยค แล้วก็โขกด้วยหลักไวยากรณ์นะครับ แต่สำหรับม.4 ม.5 ม.6 แล้วส่วนมากคุณครูจะแปลให้ โดยที่ไม่ได้เขียนคำแปลให้นะครับ แล้วก็ไม่ได้บอกถึงคำแปลของแต่ละคำศัพท์ด้วยนะครับนะคือบอกโดยรวมไปเลย โอเคครับ มาเข้าในเนื้อเรื่องเลยครับ I am sure you are grateful to your family, your friends, your fellow students or colleagues for what they do for you, but do they know you are grateful? เอาแค่นี้ก่อนนะครับนะ ก็แปลว่านะครับนะฉันมีความมั่นใจนะครับ ว่าถ้าเกิดว่าคุณมีความปิติยินดีนะครับ ต่อครอบครัวของคุณ ต่อเพื่อนๆของคุณต่อนักเรียนนะครับ เพื่อนๆของคุณ หรือเพื่อนร่วมงานของคุณนะครับ ที่เขาแสดงต่อคุณหรือว่าที่เขาปฏิบัติต่อคุณ แล้วคนเหล่านั้นนะครับจะรู้ได้อย่างไรว่าคุณมีความปีติหรือว่ามีความยินดีในการกระทำที่เขามอบให้คุณ เขารู้ได้อย่างไร As businesswoman Mary Kay Ash once said นักธุรกิจหญิงท่านหนึ่งนะครับนะชื่อว่า Mary Kay Ash นะครับ ได้ครั้งหนึ่งได้พูดเอาไว้ว่า If you appreciate someone, you don't keep it a secret. So here are four ways you can show it. ถ้าเกิดว่าคุณจะขอบคุณใครสักคนหนึ่งอย่าเก็บมันเอาไว้ในใจนะครับ นี่คือ 4 วิธีในการที่จะแสดงมันออกมานะครับผม ไปกันต่อนะครับ Have people forgotten this facial expression? I held a door open for someone just the other day and they just walked straight through with a big frown of their face. I don't expect it a thank you, but can't you that turn down upside down for a moment?
ผู้คนส่วนมากนะครับ มักจะลืมลักษณะการแสดงออกทางใบหน้านะครับ ฉันเห็นผู้ชายคนหนึ่งนะครับนะ เปิดประตูเข้ามาแล้วก็เดินตรงมาด้วยใบหน้าที่มีคิ้วขมวด ฉันไม่ได้คาดหวังหรอกครับว่าเขาจะเข้ามาเพื่อขอบคุณฉัน เพราะเขาเดินหน้านิ้วคิ้วขมวดมา ดังนั้นนะครับ คุณไม่สามารถที่จะเห็นนะครับอีกซีกหนึ่งหรือว่าอีกด้านหนึ่งของใบหน้าของเขานั่นเองนะครับนะ คุณไม่ทราบหรอกนะครับนะเขาเดินหน้านิ้วคิ้วขมวดมาก็จริง แต่ว่าอีกหน้าหนึ่งของเขานั้นเขาคิดอะไรอยู่นั่นเองความหมาย It sounds simple, but does anyone do it anymore? It used to be the first thing parents taught their children for the second after say please.
นั่นเป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับ แต่นะครับจะมีใครสักคนไหมที่จะรู้มากไปกว่านั้น มันเป็นการคุ้นชินนะครับนะว่าสิ่งแรกที่พ่อแม่สอนแก่ลูกๆของพวกเขานะครับ หรือครั้งที่สองครั้งที่สามก็แล้วแต่นะครับนะคุณพ่อคุณแม่มักจะพูดว่าได้โปรดเถิดลูกได้โปรดนะครับเพราะเป็นการขอร้องเป็นการเมตตา Nowadays ทุกวันนี้ some people avoid it ผู้คนส่วนมากมักจะไม่ใช้คำแบบนั้นแล้วนะครับ Almost as if there were something wrong with the phrase หรือมันมีอะไรผิดพลาดเกิดขึ้นในคำพูดนั้นหรือเปล่านะครับ A text or an email is a common way to thank someone and it's all very nice, but something you write by hand means so much more. เอาแค่นี้ก่อนนะครับ วิธีหนึ่งนะครับในการที่จะกล่าวขอบคุณใครคนใดคนหนึ่งนั้นก็คือการเขียนลงไปในอีเมลนะครับ มันเป็นอะไรที่เป็นการดีมากๆนะครับ คือต้องเขียนบอกให้เขาทราบนะครับนะ เราคิดอยู่ในใจอย่างเดียวนั้นคนอื่นเขาไม่ทราบหรอกนะครับ ว่าเราคิดอย่างไรหรือเราจะขอบคุณเขา Not many messages are handwriting this day, but it is so much more personal than a printed one, even if it seems a bit old-fashioned. ข้อความต่างๆนะครับนะที่เราเขียนด้วยลายมือนะครับ ทุกวันนี้มันไม่ได้เพียงเป็นเพียงแต่แสดงออกนะครับนะถึงลักษณะส่วนบุคคลของเรานะครับ แต่มันยังถือว่าเป็นการนิยมแบบรุ่นเก่าอยู่นะครับนะก็คือสามารถที่จะบอกความรู้สึกของเราทางลายมือก็คือทางการส่งข้อความอะไรแบบนี้นะครับ It doesn't have to be big or expensive, but if you choose it with care and have person you want to show appreciate to in mind, it will be a true symbol of how grateful you are for that person's help. เขาบอกว่ามันไม่ได้เป็นการลงทุนราคาแพงเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณเลือกวิธีที่จะ take care ดูแลเอาใจใส่คนอื่นนะครับ เพื่อที่จะขอบคุณของเขาเพียงแต่คุณคิดเอาไว้ในใจเท่านั้น คุณไม่ได้แสดงออกมานะครับ เพราะการแสดงออกถึงความขอบคุณนั้น มันไม่ได้มีราคาแพงอะไรมากมายประมาณนั้นนะครับ It will be a true symbol of how grateful you are for that person's help. มันเป็นอะไรที่เป็นความจริงนะครับ เป็นสัญลักษณ์แห่งความจริงว่าคุณรู้สึกยินดีนะครับกับคนต่างๆที่ให้การช่วยเหลือแก่คุณ A pen, for example, will remind the person of your appreciation every time they pick it up to write something ดังนั้นนะครับอย่าลืมนะครับ เพียงแค่ปากกาด้ามเดียว คุณก็ค่อยหยิบมันขึ้นมา แล้วก็เขียนระบายความรู้สึกลงไปว่าคุณรู้สึกขอบคุณเขาอย่างไร แค่นั้นเองนะครับ มันไม่ได้เป็นอะไรที่ยากเย็นอะไรเลย นี่คือบทความสั้นๆนะครับนะที่เขียนโดย ฟิลิสบราวน์นะครับในหน้าที่ 80 นี่คือสไตล์การสอนของครูนั้นนะครับผม เป็นนั้นว่าหน้า 80 จบแต่เพียงเท่านี้
ฟังดูแล้วเข้าชม ช่วยระดมแชร์ก็ขอขอบคุณ ด้วยความตั้งใจที่ครูมอบให้ท่านก็การุณ ช่วยอุดช่วยหนุนให้ช่องกับผมครูอภินันท์ต้องขอขอบคุณ